ครับทีนี้มาในเรื่องของสภาพอากาศช่วงนี้หลายคนบ่นร้อนร้อนร้อนไม่ใช่เฉพาะคนที่ร้อนนะครับน้องสัตว์ก็ร้อนเหมือนกันนะครับโดยจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดครับสวนสัตว์สงขลาครับก็ได้ช่วยคลายร้อนให้เหล่าบรรดาสัตว์ต่างๆหวั่นว่าสัตว์จะป่วยครับ
ค่ะ ค่ะ
สวนสัตว์สงขลานะครับสวนสัตว์แห่งแรกของภาคใต้มีเนื้อที่กว่า 878 ไร่ ตั้งขึ้นมาเพื่อการอนุรักษ์ขยายพันธุ์รวบรวมสัตว์ป่าของไทย และเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ต่างๆ ของเด็กๆ เยาวชน ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่นะครับ ปัจจุบันก็มีสัตว์อยู่จำนวนทั้งหมดเนี่ย 1,094 ตัว 137 ชนิด แบ่งเป็นประเภทสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และก็สัตว์เลื้อยคลานครับทางด้านของนายณฤทธิ์แก้วสลับนิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา รักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาก็กล่าวว่า การดูแลสัตว์ทุกชนิดของสวนสัตว์สงขลานะครับได้มีการดูแลทั้งสุขภาพ ด้านอาหาร ด้านสภาพแวดล้อม ที่สัตว์อยู่อาศัยในทุกช่วงฤดูกาลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ที่อยู่ในความดูแลเกิดอาการเจ็บป่วยครับ
โดยเฉพาะนะคะในช่วงหน้าร้อนทางสวนสัตว์สงขลาก็ได้มีการปรับสภาพแวดล้อมภายในคอกสัตว์ให้มีความร่มรื่นอากาศถ่ายเทได้สะดวกมีการฉีดน้ำให้กับสัตว์หรือว่าฉีดน้ำภายในคอกเพื่อลดอุณหภูมิความร้อนบางคอกก็มีแอ่งน้ำให้กับสัตว์ได้ลงไปแช่น้ำและวางน้ำไว้ให้สัตว์ได้กินตลอดเวลาอาจจะเพิ่มน้ำแข็งให้สัตว์นะคะได้เลียเพื่อคลายความร้อนด้านอาหารก็มีการนำเนื้อและไก่สดแช่แข็งผลไม้แช่เย็นมาให้บรรดาเหล่าสัตว์ต่างๆได้กินกันด้านสุขภาพก็มีการดูแลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนในร่างกายของสัตว์เพื่อป้องกันโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดนะคะซึ่งเป็นโรคที่มาพร้อมกับอากาศร้อนต้องคอยสังเกตอาการสัตว์ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการรายงานสัตว์ป่วยแต่อย่างใดโดยในแต่ละช่วงของฤดูกาลนะคะสวนสัตว์สงขลาเองนั้นก็จะดูแลสัตว์ต่างๆเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
นะครับในเรื่องของสัตว์ลูกด้วยน้ำนมเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการสเปรย์น้ำนะครับเรื่องของให้บรรยากาศในการที่เขาได้อยู่มีน้ำมีละอองน้ำแล้วก็มีให้อาหารนะครับมีเรื่องของอาหารที่เป็นแช่เย็นนะครับแล้วก็เรื่องของร่มเงาในคอกปรับปรุงพื้นที่ให้มีความร่มรื่นเพื่อให้สัตว์ได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับในหน้าร้อนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ลักษณะก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าในกลุ่มของสวนสัตว์สงขลาเองเนี่ยสัตว์ที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากหลายทวีปนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละทวีปเนี่ยก็จะมีสภาพภูมิอากาศแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับเรื่องของพื้นที่เรื่องของ คอกเรื่องของส่วนแสดงให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติที่เขาเป็นอยู่นะครับ